สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวอุปกรณ์ซองกันน้ำ เป็น ของจีนนะครับ ก็สั่งมาราคาห้าสิบสี่บาท นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ก็ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับก็คือเป็น เหมือนสายคล้อง นะครับสายคล้องคอแล้วก็เป็นตัวซองพลาสติก นะ ก็วิธีใช้ก็หมุนครับ ตอนแรกมันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหม อ่าเสร็จแล้วก็ ผมก็ หมุนออก ก็สามารถเปิด ตัวนี้ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองใส่มือถือดูว่าจะใส่ได้ไหม มือถือก็จะเป็นตัว เอ ยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ก็ พอดีหน้าจอมันหล่นก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยก็อาจจะกดกดยากนิดหน่อยนะครับ ก็ ตัวอุปกรณ์กับตัวซองก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีแกปช่องว่าง ระหว่างเครื่อง กับขอบพลาสติกนี่ ก็ประมาณ สามเซน นะครับข้างละสามเซน ส่วนความสูงก็พอดีเป๊ะครับ ถ้า เป็นพวกโน้ตอะไรนี้ก็น่าจะใส่ไม่ได้ครับเพราะ มันเครื่องมันใหญ่กว่ายาวกว่า แต่ของผมตัวนี้คือ เอ ยี่สิบสาม ก็จะ เป็นเหมือนมาตรฐานมือถือทั่วไปครับ ตัวซองก็ มีรอยขีดข่วนเล็กน้อยแต่ว่า มันน่าจะ มีรอย ตามดอะไรเงี้ยครับ ก็พอเราใส่ พอตอนแรกก็ผมใส่เข้าไปนะ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นซองอย่างนี้แล้วก็เราก็ใส่กลับเข้าไป ใส่กลับเข้าไปในที่นี้ก็คือเราต้องใส่ให้มันตรงล็อกหน่อยตรงล็อกนะ อ่าก็ พอกลมอย่างนี้แล้วก็เราก็ใส่ กลับไปที่เดิม นะ ก็เหมือนมันจะเป็นแบบสูญญากาศด้วยครับ ก็หลังจากนั้นเราลองกดดู ก็ไม่มีปัญหานะผมสัมผัส นะครับก็ เลื่อนปกติ ไม่ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็โอเคครับ กดได้อะไรได้ ก็เป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วย ป้องกันมือถือได้ครับ เพราะว่า ถ้าคนเคยใช้มือถือแบบ กลางแจ้งหรือว่ามี ช่วงฝนตกเนี้ยก็จะเป็นปัญหา เพราะว่า น้ำหรือว่าความชื้นเนี่ยอาจจะเข้าในตัวเครื่องได้ครับ ก็ อาจจะทำให้เครื่องพังหรือว่า หน้าจอเป็นรอยด่าง เป็นด่างสีขาวอย่างเงี้ยครับ ก็คือความชื้นมันเข้าไปที่บอร์ดหน้าจอ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก ก็ใช้ได้ปกติครับ กดได้เลื่อนได้นะครับ ก็ ราคา ห้าสิบ สี่ บาทนะครับ ก็ดูใน Shopee Lazada อะไรอย่างนี้ได้ ลองหาดูครับ ก็ขนาดของ สายคล้องคอนะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งเมตร ที่ให้มานะครับ ก็ถ้าใส่ก็จะอยู่ประมาณเทียม ท้องเทียมหน้าอกประมาณนั้นนะครับ ความยาวหนึ่งเมตร ก็ตะขอก็จะเป็นพลาสติก นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ